Morning Routine ของเราคืออะไร Bob Bob VAC สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง Morning Routine ของ Bobby หรือว่าสิ่งที่เราทำหลังจากที่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนทักเข้ามาบ่อยมากเลยว่าเฮ้ยพี่บ๊อบ พี่บ๊อบอายุ 40 แล้วทำไมดูไม่เหมือนเลยทำยังไงหน้าถึงเด็กได้ขนาดนี้ซึ่งวันนี้บ๊อบบี้จะมาแชร์ Morning Routine ของบ๊อบบี้ว่าเอ้ยเราตื่นมาแล้วเราทำอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไป หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีการยืดเส้นยืดสายนิดนึงเพื่อให้เส้นเนี่ยมันไม่ตึง เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับเราขับรถบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีส่วนกล้ามเนื้อที่มันตึงโดยขาแขนหลังอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเรายืดมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งดีโดยเฉพาะในตอนเช้าเนี่ยมันเป็นช่วงที่เหมือนร่างกายอาจจะยังไม่ได้ tense มากนะครับ การยืดในตอนเช้ามันก็ช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยผ่อนคลายไปได้ทั้งวัน หลังจากที่ เรายืดเส้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ ไปเปิดเพลงนะซึ่งการเปิดเพลงของเราเนี่ยมันก็จะแล้วแต่ว่าในวันวันนั้นเนี่ยเราต้องการได้mood แบบไหน ถ้าวันนั้นเป็นวันที่เราอาจจะต้องไปเล่นกีฬาเราอยากได้ ความสนุกความฮึกเหิมนะเราก็จะเปิดเพลงที่มันๆหน่อย ซึ่งเขาวิจัยมาแล้วว่าการเปิดเพลงหรือการฟังเพลงเนี่ยมันจะช่วยให้สมองเราทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะแล้วก็หลังจากเราเปิดเพลงเสร็จเนี่ยเราก็จะเข้าไปเตรียมตัวอาบน้ำล้างหน้า ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแชร์นะครับว่าเอ้ย routine ในการล้างหน้าของเราในช่วงเช้าเนี่ยมันเป็นยังไง
ซึ่งช่วงนี้เราก็จะใช้ครีมล้างหน้าจาก Kanebo
นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าจริงๆเขาจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะที่ดูดีมากๆเอาจริงสิ่งที่สำคัญสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เนี่ยผู้ชายหลายๆคนบอกว่าแบบเหมือนอยากหน้าเด็กนะแต่ว่าบางทีเขาจะมีความเขินความอายอยู่ไม่กล้าใช้นะซึ่งเรามองว่า Kanebo เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวสินค้าและ packaging เนี่ย เรามองว่ามันสำคัญโดยเฉพาะสำหรับผู้ชายนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำออกมามันไม่ได้ดูหวานไป ไม่ได้ดูสาวเกินไป มันก็จะทำให้ผู้ชายหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขากล้าที่จะซื้อมาใช้มากขึ้น เพราะว่าบางทีเหมือนคือต่อให้มันเป็นยุคสมัยนี้แล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ย เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครมาบ้านหรือพาสาวมาบ้านเนี่ยแล้วไม่เห็นแพ็กเกจหรือผลิตภัณฑ์สินค้าที่มันดูมีความหวานดูสวยอะไรเงี้ยมันจะดูไม่ดีหรือดูแบบไม่ masculine นะครับแต่ว่าเอาจริงเรามองว่าสมัยนี้คนเราเอาจริงไม่ค่อยแคร์แล้วสำหรับ packaging เนี่ยเราก็ต้องบอกเลยว่าเรารู้สึกชอบมาก โดยเฉพาะตัว refiner หรือ toner กล่องนี้นะครับคือมันเป็นแพ็กเกจสีดำที่มันเป็นแบบใส นะแต่ว่าก็จะเป็นแบบขุ่นด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเท่มาก เพราะว่าไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนทำ packaging แบบนี้ หลักๆในตอนเช้าเนี่ยเราก็ใช้ 3 อันด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยก็จะมีครีมล้างหน้าที่เป็น scrubbing mud นะครับแล้วก็จะมีโทนเนอร์นะครับก็จะมีครีมกันแดดนะก็ SPF 50 นะก็หลักๆแล้วเนี่ยสำหรับเทคนิคในการเลือกครีมล้างหน้าของบ๊อบบี้นะคือ จะขอใช้ศัพท์บ้านๆเลยละกันว่าปกติเนี่ยเราจะลองล้างหน้านะแล้วก็ลองดูว่าพอเราล้างออกไปแล้วเนี่ยหลังจากที่เราใช้ครีมเนี่ยเราถูหน้าของเราเนี่ยแล้วมันมีความปืดหรือเปล่า ความปืดของเราเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราถูแล้วมันรู้สึกว่า มันนุ่มแต่มันไม่ลื่นนะเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบสัมผัสที่หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วเราผิวเรายังลื่นอยู่เรารู้สึกว่ามันไม่สะอาด บางคนอาจจะชอบแบบนั้น แต่ตัวเราอะเราไม่ชอบแบบนั้น แล้วตัว Scrubbing Mud Wash เนี่ยสำหรับเรามันตอบโจทย์มาก เพราะว่ามันจะมีความเป็นสครับอยู่ในตัวแต่ว่าไม่ได้หยาบมาก มันเป็นการขัดผิวในลักษณะที่กำลังพอดีกับความบอบบางของผิวหน้าเรา เรารู้สึกว่ามันชอบ ก็วิธีการใช้ตัว Scrubbing Mud Wash เนี่ยจริงๆมันง่ายมากและเราชอบมากเลย เพราะว่า 1 คือผิวของมันเนี่ยสัมผัสมันดีมาก มันไม่ได้ลื่นเกินไป มันไม่ได้รู้สึกว่าหยาบจนเกินไป แล้วก็พอหลังจากที่เราถูเสร็จแล้วเราล้างหน้าออกเนี่ย คือเราบอกเลยว่าผิวมัน พอลูบแล้วเนี่ยมันรู้สึกมันปืดผิวของเรามันนุ่ม แล้วก็มันไม่ลื่นนะครับ ซึ่งเป็นสัมผัสที่เราชอบมาก แล้วก็วิธีการใช้ตัว Scrubbing Mud Wash เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็คือแค่บีบออกมานิดนึงนะครับบนฝ่ามือนะครับ ในระหว่างนั้นก็ทำให้หน้าเราเปียกชุ่มไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็แค่ถูเพื่อให้เกิดฟองนะครับที่ฝ่ามือเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอามาถูบนใบหน้าของเราตามไป ซึ่งเทคนิคเนี่ยก็คือให้ถูเบาๆ บางคนแบบผู้ชายเนี่ยชอบถูแบบแรงๆนะครับ ด้วยความเป็นผู้ชายคือรีบอะแต่ว่าแนะนำว่าให้ไม่ต้องรีบให้ถูเบาๆ ให้ถูขึ้นนะครับ หมุนเป็นวงกลมถูไปเรื่อยๆนะ แล้วก็พอเรารู้สึกว่ามันทั่วทุกที่แล้ว เราก็แค่ล้างน้ำออกแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป match ชุดกันต่อนะครับ ซึ่งการ match ชุดในวันนี้เนี่ยเราจะขอเลือกเป็นธีมสิ่งที่เราใช้โดยเป็นตัวครีมล้างหน้าตัวนี้ Scrubbing Mud Wash ละกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย packaging เป็นสีดำนะแล้วเราก็เลยจะมาหาธีมการ match ชุดให้มันเข้ากับภาพลักษณ์ของ packaging ตัวนี้ดีกว่านะถ้าพร้อมแล้วไปอ่ะเดี๋ยวเรา จะขอ match ด้วย เสื้อตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเสื้อ pleat นะครับจาก Mystic Moon นะก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบ pleat ซึ่งเหตุผลที่เราเลือกเสื้อเชิ้ตมาเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเป็นเสื้อยืดสีดำคือถามว่ามันเท่ไหมมันก็เท่แต่ว่า มันก็ธรรมดา คือเสื้อยืดมันก็ยังขาดความสุภาพ ขาดความหรูอยู่นะครับ ซึ่งเรามองว่า packaging เนี่ยขวดของตัว Scrubbing Mud Wash เนี่ยมันมีความเรียบหรูเท่สุขุมอยู่ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเสื้อเชิ้ตเนี่ยน่าจะเหมาะ แล้วก็ยิ่งเป็นเสื้อเชิ้ต pleat นะครับมันก็ยิ่งดูเป็นผู้ชายที่กล้าแต่งตัว เป็นผู้ชายที่ให้ดูมีอะไรมีความสุขุม แต่ก็มีความเรียบหรูในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็ไม่ได้ match อะไรมาก เราก็จะเป็นการ match ชุด pleat นะครับเสื้อกับกางเกงนะที่เป็นชุด pleat ทั้งชุดนะครับเพื่อให้มันดูเข้ากันดูไปในทิศทางเดียวกันนะส่วนตัวรองเท้าเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นรองเท้าASICS X j o w นะครับก็จะเป็นตัวพิเศษ ซึ่งมันจะมีสีเงินสีขาวอยู่นะครับก็จะคล้ายๆตัว packaging ที่ตัวสีรองของมันเนี่ยก็จะเป็นออกสีขาวเทานะครับก็เรารู้สึกว่าตัวสีดำกับรองเท้าสีขาวเงินเนี่ยมันก็ เข้ากันได้เป็นอย่างดี เพราะว่าส่วนตัวเราเนี่ยเราไม่ได้ใส่รองเท้าสีดำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการแต่งตัวแน่นอนที่เราจะบอกเพื่อนๆเสมอว่า ไม่จำเป็นต้องแต่งตามคนอื่นนะครับ ให้แต่งอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเราสบายใจเราชอบ แล้วเอกลักษณ์ของเรามันก็จะออกมาจากการแต่งตัวของเรานั่นเองนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ match ชุดให้เข้ากับ
Packaging ของ Kanebo Scrubbing Mud Wash ในวันนี้
ก็อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการดูแลร่างกายของเรา ดูแลจิตใจของเรา ดูแลผิวหน้าของเรา หลังจากที่เราตื่นมาหรือว่า morning routine ของ Bobby นั่นเอง ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไร มีคำถามอะไรก็อย่าลืมสอบถามกันมาได้เลย ว่าจะมาคุยกันในนี้ก็ได้ว่าเฮ้ยเพื่อนๆก่อนออกจากบ้านเนี่ยต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ วันนี้ Bobby ก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย